อ๋อตายแล้วฉันกำลังจะตกจากฟากฟ้า แบบนี้นะคะต้องใช้ลูกโป่งไปเลยค่ะ เพื่อลอยตัวนะคะจะได้ไม่เจ็บอุ้ยลูกโป่งแตกทำไมลูกโป่งแตกได้สวรรค์กลั่นแกล้งฉันโอ้ยแบบนี้นะคะไม่ได้แล้ว แบบนี้ต้องใช้อะไรอะหมวกมีปีกนะคะ ที่พร้อมจะพาเราขึ้นไปอ๋อนี่ไงลดความแรงลงนะคะลดปลอดภัยขอบคุณมากนะคะ เจ้าหมวกมีหมอกฟันเต็มไปหมดเลยนะกุ๊กกูจะออกมาหรือเปล่า แบบนี้นะคะต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดไปเลยค่ะนี่เลย ดูดไปเลยนี่เป็นยังไงอ้าวเกิดอะไรขึ้นปูมเรียบร้อยค่ะดำเลยกูแบบนี้นะคะต้องใช้พัดลมจิ๋วค่ะอ๋อไม่จิ๋วละน่าจะใหญ่อยู่นะคะ <laughs> เรียบร้อยพัดไปเลยเป็นยังไงอ๋อที่รักนวดให้ฉันหน่อยค่ะพอดีว่าฉันไปประจนภัยมานะคะเมื่อยสุดๆนะคะ อันนี้อะไรเลือกนวดแล้วกันนะคะอุ้ยอะไรอะตัวเองทำอะไรเนี่ยอ้าวอ่ะเลือกอันนี้ไปเลยค่ะ อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้อะหิ่งห้อยเหรออุ้ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันว้ามาที่ไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ชีวิต อันนี้อะไรดวงไฟกระสือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เลือกปุ่มสีฟ้าและการเปิ๊บกดมาเลยค่ะนี่เลย เลือกฟองน้ำนะคะ ออกมาจากตู้อะไรก็ไม่รู้นะคะเอาหูแล้วกันนะคะปลุกรายการพ่นลมใส่หัวมันจักรจี้จักรจี้ไหมคะจักรจี้ไหมคะตูมตบเรียบร้อยค่ะ แบบนี้อะไรเลือกลูกศรลงแล้วกันนะคะ นี่เลยทุบท้องค่ะ กระสือมันทุบท้องฉันนี่แกอยากจะหาเรื่องฉันอย่างนั้นเหรอได้จะหาเรื่องฉันใช่ไหมอีดวงไฟประหลาดแบบนี้นะคะเลือกลูกตาแล้วกันนะคะ โอเคฉันเข้าใจแล้วว่าเธอกำลังช่วยฉันอยู่ใช่ไหมเธอคืออะไรต้นไม้น้อยเหรอโอเคหนีก่อนนะคะโอ้ยวิ่งเร็วเดี๋ยวก่อนนะตัวอะไรอะปลาหมึกหรือเปล่ามนุษย์ต่างดาวแน่เลยเลือกเทพีเสรีภาพด้วยกันนะคะนี่เลยค่ะมาฉันจะตอกแกเองนี่พ่นน้ำใส่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนโดนปืนช็อตอ๋อไม่ก็เจ็บ แบบนี้นะคะต้องเลือกกล่องสุ่มค่ะกล่องวิเศษนะคะเปิดมาเลยค่ะมีอะไรอ๋อให้น้องหิ่งห้อยเข้าไปแอบนะคะ สรุปมันจะเป็นหิ่งห้อยหรือเป็นกระสือนะคะ นี่เลยกระสือจัดการมันค่ะพ่นแสงใส่ตามันนะคะฉันจะต้องเอามือเข้าไปหยิบจริงอ่ะมันจะโดนไฟช็อตหรือเปล่าคะอันนี้อะไรซักปลั๊กออก นะคะ แล้วก็อะไร อะไรกันเนี่ยเข้าไปสิงร่างกันได้ไงวะโอเควิ่งหนีเถอะมันมีอะไรก็ไม่รู้ เข้าไปแอบในตู้ไหมเธอเข้าไปแอบก่อนนะคะเบาๆนะเบาๆนะอีปลาหมึกโรคจิตมันเข้ามาละอุ้ยมันกินโดนัทอะไรก็ไม่รู้อะโดนัทเชื้อราหรือเปล่าโอ้แล้วมันตดใส่โอ้โหกูจะบ้า แบบนี้นะคะต้องอะไรแอบบนหน้าต่างดีกว่านะคะ ไปเลยขึ้นไปปุ๊บโอเค ช่วยดันตูดฉันหน่อยค่ะตูดฉันใหญ่เกินนะคะโอเค มันหาไม่เจอมันโง่โอ้ตายแล้วใบพัดอันใหญ่มากเลยทำไงดีล่ะเนี่ยเธอไปก่อนนะคะไอ้ต้นไม้ออกไปก่อนเลยเธอใช้อะไรพลังจิตหรอพลังใบไม้นะคะสุดยอดไปเลยอุ้ยอะไรอะลำแสงเลเซอร์พร้อมจะยิงให้ขี้กูแตกตลอดเวลานะคะแบบนี้อะไรฉันไปก่อนก็ได้นะคะมาฉันเสียสละนะคะเลเซอร์กระจอกแค่นี้ทำอะไรฉันนั่นนะเรียบร้อยถ้างั้นเธอก็ไปก่อนแล้วกันนะไอ้ต้นไม้เดินได้นะคะอ๋อถอดวิญญาณได้นะคะมาใช้ร่างกระสือของมันเนี่ยปิดปุ่มนะคะเลิศเลย อันนี้มันมีใบพัดอยู่ข้างล่างหรอ มันจะพัดฉันเป็นชิ้นๆแน่เลยรอบนี้ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะคะ หลบค่ะหุยแต่ก่อนแมวอะไรอะไปเก็บมาตอนไหนวะเก็บมาตอนไหนไหนเจ๊แมวตัวนั้นอะเทปเปิดมาได้แล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวกันนะเหมือนมีคนตามมาว่ะแล้วแกเป็นไรร้อนในหรอเอาไปด้านซ้ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าร้อนในด้านซ้ายนะคะ มันเกี่ยวกันไหมโอ้โหมาทางนั้นไปด้านขวาก็ได้วะโอเคไปเลยหุยเดี๋ยวก่อนนะมันมีปลาหมึกโจรสลัดอยู่นะคะอากลัวทีนะให้เอามาใช้มือไปเลยค่ะนี่เลยค่ะเหวี่ยงต้นไม้นะคะ นี่เลยสู้กับมันค่ะจังหวะนี้ฉันแอบมาตุยหลังมันนะคะเลิศเลยนะคะ อุ้ยมันขึ้นมาได้หรอมันขึ้นมาได้มันโชว์กล้ามนะคะแบบนี้ค่ะมึงเจอโปเกมอนเลยค่ะนี่เอาโดนไฟช็อต <laughs> สงสัยมันแค้นเรานะคะเมื่อกี้แบบนี้นะคะใช้วิทยุไปเลยค่ะสื่อสารไปเลยโทรนี่เรียบร้อยค่ะโดนรถชนตุ้มตามไปเลยค่ะว่าแต่รถมันมาจากไหนวะเรียกประตูมิติเหรอ อันนี้เดี๋ยวว่าสีม่วงแล้วกันนะคะฉันชอบสีม่วงมากเลยโอ้ my god นั่นไงฉันเจอยาน UFO แล้วนะคะจูบเป็นอย่างที่อ่าวพังเฉยอีเจเรื่องเจพี่จูบทำไมแล้วนะพังเลยเห็นปะ นี่เลยค่ะใช้เครื่องย้อนเวลานะคะไม่ต้องซ่อมคือรถเก๋เกินนะคะ ไปเลยค่ะโอ้ฉันเจอหุ่นยนต์อวกาศนะคะใช้ลายแซ่เถาวัลย์เลยแล้วกันนะคะหนูจัดการเลยลูกนี่เก่งสุดๆไปเลยกระสือน้อยของฉันอันนี้อะไรเอาเธอกลับบ้านแล้วเหรออ๋อเธอกลับบ้านแล้วนะคะฉันก็จะกลับโลก Earth นะคะกับ Earth โลกของเราโอ้ยถึงโลกแล้วสินะอ๋อยานอวกาศจะพังนะคะโชคดีที่ฉันสามารถพุ่งตัวออกมาได้แบบนี้นะคะใช้ลายใช้กระเป๋าเนี่ยค่ะนี่เลยร่มชูชีพชูใจอ้ายลมพัดกระแทกนี่ไงจิ๋มฉันโอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมพวกเธอคิดว่าฉันตายแล้วฉันยังไม่ตายนะคะสงสัยต้องแกล้งพวกมันสักหน่อยนะคะแกล้งมันสักหน่อยปลอมตัวเป็นผีเลยฉันจะมาหลอกพวกแกนี่อ้าวกอดกันเชยไอ้เจ๊เรื่องไปหลอกเขาทำไมล่ะเขาตกใจแล้วนะ บอกไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันกอดกันนะคะนี่เลยค่ะฉันมาแล้วแหกปากใส่ไปเลยไอ้พวกโง่ฉันยังไม่ตายเห็นไหมฉันยังสวยผุดผ่องอยู่เลยเห็นเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่อะไรอะคืออะไรอ๋อดมจักรแล้เหรอโอเหม็นเต่านั่นไงอันนี้กูตายจริงแน่นอนแบบนี้นะคะเลือกก้นก็ได้ค่ะไม่รู้ทำอะไรเตะตีแม่งเลยนี่โทษฐานนะคะโอ้โหเหม็นถึงนะคะมึงล้างตูดบ้างวะเนี่ยขี้เนี่ยเหม็นช่างคะตัดผมให้สวยๆเลยค่ะตัดผมสั้นแล้วกันนะคะตัดสั้นไปเลยน่าจะได้ดูเด็กๆนะคะแก่เกินไว้ผมยาวนะคะเหมือนคนอายุ80นะคะ ต่อไปแต่งหน้าแบบไหนดีล่ะโทนชมพูแล้วกันนะคะผู้ชายชอบนี่เลยหวานๆแบ๊วๆนะคะช่างนี่เก่งสุดๆเลยนะคะต่อไปชุดล่ะชุดอะไรดีสีแดงแล้วกันนะคะสีแดงเหนียวซับนะคะเลิศๆค่ะตัวแม่สุดๆนะคะเป็นยังไงช่างตบมือฉันเลยเป็นยังไงฉันสวยเกินฉันใส่อะไรก็สวยนะคะใส่ผ้าคีริ้วก็ยังสวยเลย สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มผู้บ่าวน่ารักจังเลยนะผมเก๋มากค่ะผมเก๋เท่ากับไม่สวยนะคะจำไว้โอเคกินอะไรดีน้ำผลไม้แบบแอบๆนะคะเพราะว่าฉันเป็นผู้ดีลูกคุณหนูนะคะผู้ชายจะพาอะไรมากินอะไรอีกล่ะฉันกินมากไม่ได้นะคะฉันกลัวอ้วนกลัวอ้วนบ้าอะไรค่ะซัดแม่มเลยพิซซ่าฮันสักหนึ่งอันนะคะซัดไปเลยยาวๆค่ะอร่อยสดๆไปเลยค่ะอุ้ยปากเธอเช็ดปากให้นะคะผู้บ่าวไปไหนอีกล่ะอ้ายจะเจอเพื่อนฉันแล้วเหยินนะคะ ว่าไงคะน้องเหยินเอาของขวัญให้หรอกเอาสีอะไรดีล่ะสีม่วงแล้วกันนะคะอ๋อเอาให้เหยินหรอกอันนี้อะไรพวงกุญแจของลิงนะคะเอาชิบหายลิงแย่งไปอีกเอาเหยินไม่ต้องร้องไห้ฉันจะมาแย่งกลับคืนมานะคะเอาคืนมานะไอ้ลิงโรคจิตนั่นมันสร้อยคอของเพื่อนฉันเนี่ยไงดีฉันเอาเองแล้วกันนะคะมาจัดการเลยนะคะนี่เคยล่อหลอดลิงนะคะเดี๋ยวก่อนลิงมันไปเดี๋ยวว่าอะไรวะแบบนี้นะคะเอาไงดีเอาชื่อแล้วกันนะคะผู้ชายจัดการมันค่ะผู้บ่าวค่ะนี่ยึดมันไปไว้โอ้โหเดี๋ยวก่อนโดนมัดทั้งคู่เลยสงสัยฉันจะต้องจัดการซะเองซะแล้วนะคะใช้จอบตีแม่งเลยอ๋อขุดนะคะอุ้ยตอนนี้ฉันติดปูนซีเมนต์นะคะนี่เลยชาร์จพลังค่ะแกรู้จักฉันน้อยไปแล้วไอ้ลิงเพราะว่าฉันมีพลังนะคะนี่ค่ะใช้หมวกวิเศษค่ะอมมันเลยกือมันเลยกือกูมันเลยกือกานี่เลยค่ะจับเหวี่ยงแม่งเลยนี่ฉันเอาค่อยคอมาให้เธอแล้วนะจ๊ะพี่เหยินน้องเหยิน อะไรอีเจคนที่โทรหาใครอุ้ยแต่ก่อนนั้นมันไปกับกิ๊กก็แบบนี้ไม่ได้แว้นมอเตอร์ไซค์สกอยเก่าไปเลยค่ะเป็นแว่นไปเลยอุ้ยชนเสาชิบหายเลยเจ๊มึงอย่ารีบดิขี่สเก็ตบอร์ดไปเลยค่ะจังหวะนี้รุ่นเรานะคะนี่เลยค่ะรถยนต์หรอไม่กลัวแต่ว่าตอนนี้ก็หอบลิ้นแหกแล้วล่ะค่ะแบบนี้เอาไงดีล่ะย้อนเวลาแล้วกันนะคะนี่เลยเครื่องย้อนเวลาค่ะทำให้มันไวขึ้นนี่ไอ้เดี๋ยวก่อนโอ้โหหัวจิ้มถังขยะเหม็นแบบนี้เขาใช้เชือกไปเลยสิคะหมุนหมุนไปเลยแบบสาวคาวบอยนะคะลากไปเลยค่ะนี่เลยไอ้เชือกขาดฉันยอมไม่ได้มันเข้าไปที่ไหนกันไอ้กาดให้ฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้นะคะโอ้โหกับกาดกล้ามโตมากจับกาดเป็นผัวดีไหมเนี่ยแบบนี้ไงเอาไงดีร้องไห้เลยไปแล้วกันนะคะแสดงละครค่ะอ้าวไม่ได้อีกอ้าวไม่ได้ที่แบบนี้มันต้องชูนิ้วกลางแล้วค่ะนี่เลยเป็นยังไงนี่ยิงเป้าแม่งเลยนี่ยิงตูดซ้ำนะคะ หนออีตัวดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะมันทำอะไรกันอยู่บนนั้นไม่นะแบบนี้นะคะใช้เชือกโหนไปเลยค่ะนี้เลยค่ะ feel สไปเดอร์แมนนะคะปึ๊บโอ้โหเชือกขาด ฉันไม่ยอมต่อชีวิตที่มันเฮงซวยแบบนี้หรอกนะคะใช้บันไดอันใหญ่ไปเลยค่ะปีนขึ้นไปเลยนี่ค่ะเป็นยังไงเป็นยังไงคะมึงเจอกูแน่โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โคมไฟมันจะพุ่งหรอแบบนี้ค่ะไปทางนี้ปุ๊บเป็นยังไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะมีคนตบมือให้ฉันด้วยเดี๋ยวก่อนเสียงอะไรเสียงอะไรแบบนี้นะคะเอาไงดีแอบตรงผ้าม่านแล้วกันนะคะนี่เลยไม่มีใครเห็นค่ะแอบค่ะไม่มีใครเห็นอุ้ยมันจูบกับใครก็ไม่รู้นะคะโอ้ยเดี๋ยวก่อนมันตีฉันโอ้ยเจ็บโอเคต้องเลือกแจกันแล้วนะคะปุ๊บนี่เลยค่ะทำเป็นหุ่นถือแจกันนะคะไม่รู้จริงอ่ะนี่เลยค่ะลอดโหลตีหัวทุบหัวไปเลยไอ้หุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันรุนอะไรก็ไม่รู้แบบนี้นะคะดับไฟเบอร์ไปเลยค่ะชงเชงชงชับไปเลยค่ะนี่เลยอุ้ยดับไฟเบอร์พังเรียบร้อยเนาะยังไงฉันก็ไม่ยอมเรื่องแบบนี้ฉันไม่ยอมเด็ดขาดนี่เลยค่ะถุงมือธานอสนะดีแน่อีผมขาวดิออกมาหยุดละแบบนี้นะคะเอาไงดีสไลเดอร์ไปเลยค่ะสไลด์ลาวไปเลยค่ะนี่เลยอุ้ยเดี๋ยวก่อน กี่ชั้นแบบนี้นะคะเลือกอะไรนี่ค่ะจับกอดจับอุ้มแม่งเลยนี่ไงน็อกเอาท์อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันดีแต่อะไร ฉันยังไม่ตายค่ะ ฉันสาอุ้ยดูก่อนมันถือมีดหรอใจเย็นนะเจ๊แป๊บหนึ่งนะเอาไงดีแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเอาไงจับเลยแล้วกันนะคะเจิบนี่โอ้โหโดนปักกลางหน้าผากโอ้ my god ล่อเขียงมาป้องกันนะคะ นี่ไม่ได้กินฉันหรอกอีเจ๊นี่เป็นไงพุ่งมาเลยอุ้ยเขียงพังโอ้ my god ฉันสามารถใช้ปากรับได้ค่ะเป็นยังไง โอ้เดี๋ยวก่อนนะกาดมาถือปืนจะมายิงฉันใจเย็นๆนะใช้เก้าอี้ปาแม่งเลยนี่โอ้ยโดนช็อตอ่อยชีวิตแค่โดนทำลาย นี่ค่ะจอจำนวนค่ะนี่เลยดึงผ้าออกนะคะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกค่ะไอ้โลน นี่ค่ะอุ้ยผู้ชายป้องกัน โอ้นี่แกป้องกันชู้อย่างนั้นเหรอ ไม่นะฉันไม่ยอมค่ะ อันนี้ค่ะปืนยิงฉีดน้ำไปเลยค่ะวายผมล้านนี่ใส่วิกเหรอวายตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันใช้อะไรสะกดจิตอย่างนั้นเหรอ กระจกไปเลยค่ะสะท้อนกลับนะคะ ใครทำไม่ดีอะไรไปก็สะท้อนกลับไปเลยนี่ จูบกับตัวเองในกระจกไปซะ